สวัสดีครับ ผมทำคลิปนี้เพื่อที่จะสื่อสารกับคุณต้นไผ่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่ได้ประโยชน์นี่ก็ก็ดีกำลังจะกลับบ้านพอดี เห็น คุณต้นไผ่ไปซื้อ อ่าบักอะโหลโหลครับฮอนน่ะ คล้ายๆผมนะครับ ก็เลยจะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณต้นไผ่นิดนึง เพราะว่าใช้มาแล้วระยะหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้คือบักอะโหลโหลหรือฮอนนะครับ มันทำจากอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นจุดหลอมเหลวมันจะไม่สูงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ตั้งไว้บนเตาตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งไว้บนเตาตลอดไอ้ตรงขอบเนี่ย มันจะร้อนเกินสามร้อย สี่ร้อยผมจำไม่แม่นว่าอุณหภูมิ ความจุดหลอมเหลวของอลูมิเนียมเนี่ยมันเท่าไหร่ เอาเป็นว่า <coughs> ถ้าเกิดเราเผานานๆนะครับ โดยเฉพาะถ่านไม้ไผ่เนี่ยเราเผาต่อไปหลังจากควันใสนานๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะขึ้นสูงมาก เพราะฉะนั้น ผมเลยทำนี่ครับขาเพื่อที่จะถอดเก็บได้นะครับ แล้วอีกประโยชน์หนึ่งก็คือว่า อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเตาแบบนี้นะครับ เตาถังครึ่งก็เหมือนกัน ผมจะต่อปล่องตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยผมจะต่อปล่องขึ้นไปเป็นเป็นเมตร เพราะฉะนั้นจะมา ใช้ตัวนี้ตลอดไม่ได้ คือค้างไว้ตลอดไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นชุดถอดเก็บนะครับ ก็แล้วแต่ครับ ก็จะทำกลไกอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้ถอดเก็บได้ ของผมก็ถอดเก็บนี้ครับ สวมเข้าไปนะครับ อันนี้ปรับระดับความสูงได้นะครับ ปรับความสูงต่ำได้ แล้วแต่ลมแรงลมไม่แรงนะครับ อย่างนี้เป็นต้น พอสวมมาปุ๊บผมก็จับเอาน้ำส้มควันไม้ใส่เข้าไป คลิปก่อนโน้นนะผมต้องขออภัยอีกนิดนึงครับ เวลาผมสวมตัวนี้เข้าไปเนี่ย แล้วผมปล่อย ผมบอกว่าปล่อยควันให้ขึ้นไปตรงนั้นได้สะดวก โดยที่มันไม่มีผลต่อ การเก็บน้ำส้มควันไม้ แต่ว่าเมื่อคืนก่อนผมทดลองแล้วนะครับ มีผลมากเลย ผมไม่รู้ว่าทำไมคราวนั้นมันถึงไม่ค่อยมีผล มีผลก็คือว่าเราควรจะเอาผ้า ชุบน้ำนะครับ ผ้าชุบน้ำแล้วก็พัน พันรอบเลย ให้ควันเนี่ยมันมาออตรงนี้ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็จะดูดเข้าไปเองนะครับ เพราะเราได้ได้ความควันน้ำส้มควันไม้ที่ปริมาณมากขึ้นนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมทำ เนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้ผมผมเอาลูกหนูปาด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 แล้วก็หุ้มเข้ามาหน่อยนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องสนิท เพราะว่าเราใช้ ผ้าชุบน้ำเนี่ย ปิดรอบๆได้นะครับ ปิดรอบๆได้ ใช้ได้ผลดีครับ ราคาถูกมากนะครับ ร้านขายของเก่า ถ้าลดอัตราตัวตนว่าเราใช้ของเก่าทิ้งไปเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ใช้ประโยชน์ได้ดีมาก แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่บ้านก็ทำตามได้ด้วยนะครับ โอเค คลิปสั้นๆเท่านี้ครับ ผมเข้ามาทำคลิปนี้เพื่อแลกเปลี่ยนว่า มันได้ผลดีนะครับ แต่ทำเป็นชุดถอดเก็บได้ก็แล้วกันนะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ